นี่สมาชิกใหม่ อันนี้ปุ๊กลุก ตัวข้างหลังนะคะ น้องปุ๊กลุก น้องปุ๊กลุก น้องปุ๊กลุกคือตัวสีน้ำตาลที่พี่แพรจับอยู่เนาะ ส่วนเอ้าปุ๊กลุกจอมโซน ส่วนตัวข้างหลังนะคะ สีเทาๆออกน้ำตาลเนี่ย น้ำตาลเทาเนาะ
ไม่ชอบซูชิ
ตัวนี้ก็คือซูชิ
น้องเล็กที่สุด อันนี้น้องกลาง
ตัวเล็ก
อันนี้พี่ใหญ่
อ่ะพี่ใหญ่ของเราก็คือ
โคโค่ที่เราเคยเห็นตามท้องตลาด
พี่โคโค่นั่นเอ ง ใช่ค่ะที่เราเคยเห็นคลิปแรกที่เราลงกระต่ายเนาะ
นั่นแหละ ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้
คือ กระต่ายเนี่ย
คือโคเนี่ย
คือมันหนักมาก
ตอนนี้ตัวโตแล้ว ตอนที่เอาโคมาใหม่ๆก็จะเท่ากับซูชิ
อ่ะ
เท่ากับปุ๊กลุกนี่แหละ แต่ตอนนี้เลี้ยงเขามาได้กับน่าจะประมาณ2เดือน เกือบ2เดือนเนาะ
ไม่ใช่ 2 เดือนนะ 4 เดือน
ตัวเขาโตมาก ไม่ตอนนั้นที่เราเอามาน่ะ
อ๋อ
คือ2เดือนไง ตอนที่เอามาจากร้านใช่ไหม แล้วก็มาเลี้ยงต่ออีก
อ๋อ
ประมาณเกือบ2เดือนแล้วนะคะ ก็โตขึ้นเยอะเลยนะคะ พี่เป็นพี่โตละ ทีนี้เขาเป็นตัวผู้ก็เลยต้องหาตัวเมียมาให้เขา แต่ตัวเมียก็ดันตัวเล็กนะคะ ไม่มีไซส์เท่าเขาเลย เราก็เลยได้ตัวเล็กมาได้ปุ๊กลุก กับอะไรนะน้องแพร
ซูชิ
ซูชิ
ลืมเพลงแล้วอ่ะ
นี่ ซูชิดู ซูชิตัวเล็ก เอาไปพาดไว้บนโคโค่เลย
อุ้ยมันเลียด้วยนะ
เหรอ
มันเลียด้วย
เอาไปพาดไว้บนตัวโคโค่เลย
อุ้ยเลียด้วยอ่ะ
หันตูดมาให้กล้องแล้วนะซูชิ
เอ๊ะอันตูดทั้งสองคนน่าตีอ่ะ
<laughs> ตูดหน้าตี พี่แพรตีเอาแหละ เจ้ากระต่ายน้อยอ่ะ
เอามาผ้า
พาดไปเลย <laughs> น่ารักจังเลย ดูนอนนิ่ง พี่โคโค่ก็ไม่ว่าสาวๆอ่ะ สาวๆนอนพาด พี่โคโค่ไม่ว่า พี่โคชอบ <laughs> พี่โคโค่ว่าชอบ
โคโค่ดมตูดขนาดก็อายนะเนี่ยโคก็ยังดมตูด
ดมตูดอยู่ใช่ไหม
ดมตูด นี่นายจะไปไหนเนี่ย นายทำไมไม่จูบเนี่ย วันนี้ สาววันนี้ นายก็ไม่นิ่งเลย
อ๋อ อ๋อ ปุกลุกนอนนิ่ง ดูโคนิ่งใช่โค เมื่อเช้าจับอาบน้ำให้ทั้ง3ตัวเลยนะคะ
มันขึ้นไปมันขัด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 
หอมฉุยเลย <laughs> ขนฟู ขนฟูนุ่ม ขนฟูนุ่ม ขนฟูนุ่มสว
อันที่สี่ เดี๋ยวนะ
ย
นี่หนึ่ง
อ้าว
สาม
อ้าว พี่โคว่าไงพี่โคใจดีโคโค่เป็นกระต่ายที่น่ารักมากนะคะโคโค่ก็คือนี่เจ้าตัวสีขาวนี่นะคะ เป็นตัวแรกที่เราเอามานะคะเป็น
โคดมเติด
เราไม่รู้ว่ากระต่ายนิสัยเหมือนกันไหมแต่ว่าเรารู้แต่ว่าโคโค่เนี่ย เขานิสัยน่ารักมากนะคะน่ารักจนแบบว่าหลงทุกคนในบ้านนี่หลงเขามากเลยนะ เขาแบบน่ารักขี้อ้อนอยู่เป็นนะคะปล่อยไว้เหมือนหมาน้อยเลยเขาก็วิ่งเล่นพอเหนื่อยเขาก็วิ่งกลับมาหาเราเองเนาะ
ดมตูดเหม็น นี่ดมตูด
โอ้ยดมตูดเขาอีกแล้ว
ไม่ไหวละ ไม่ไหวไม่ไหว นี่ เอามาไว้ตรงนี้
หลงรักจนแบบว่าเรารู้แล้วว่าเราจะเลี้ยงกระต่าย ว่ากระต่ายนี่เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักสุดๆแล้วนะคะตั้งแต่ที่เลี้ยงมา แต่ตัวอื่นไม่รู้นะเพราะว่าปุ๊กลุกกับ ซูชิเนี่ยเพิ่งเอามาก็ยังไม่รู้นิสัยเขานะคะแต่เรารู้แล้วว่าโคโค่น่ะ จะน่ารักมาก
ดูสิสิ
เชื่องมาก
นี่ เนี่ยมาติดด้วยกัน
<laughs> เหมือนเด็กๆเลย น่ารัก โอเคถ้าชอบคลิปนี้ของผมก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
และ
กด Subscribe
โอเคต้องลาไปก่อนนะจ๊ะคลิปนี้บายบาย
ให้ด้วย กับโคโค่ซูชิแล้วก็
แล้วก็
ปุกลูก
ปุ๊กลุกโอเค
ถ้าจะเอาเป็น ซูชิ เอาปุกลูกและก็โคโค
โอ่เคค่ะ
พี่ใหญ่สุดเลย
เดี๋ยวซูชิหันมาหากล้องก่อนโอเคบายบายครับผมไปละ
บ๊ายบายบ๊ายบาย